จะได้ เอ่อตรงกันกับทางเจ้าที่แล้วก็จะได้แก้ไขปัญหาได้ถูกต้องแค่นั้นเอง
อืมอืมก็คือว่าถ้าเราเอ่อกดรถแล้วมันพาไปทางลัดแล้วก็มืดอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ผมส่งไปนี่คือไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ได้แต่ถ้าเป็นติดหมู่บ้านสมมติว่ามันให้ไปตรงแต่ที่เราต้องไปตรงอ่ะมันเป็นหน้าหมู่บ้านมันเข้าไม่ได้อันนั้นอ่ะถือว่าเป็นค่าเลี่ยงคนขับต้องถ่ายว่าเป็นในหมู่บ้านอย่างเช่นพวกหมู่บ้านแกนพระรามสองอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นที่เขาสร้างที่แบบมันไปไม่ได้จริงๆอ่ะเป็นแบบเหมือนมีอะไรมากั้นอ่ะเอออันนั้นถือว่าเป็นค่าเลี่ยงถ้าแบบมันยังตรงไปได้ว่าไม่ใช่ค่าเลี่ยงอย่างเช่นที่แบบ
อืม อ๋อ
มีบังเกอร์ที่เขาทำถนนอะไรตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นเลี่ยงได้ถ้าเรามันมันให้ตรงแต่มันไปไม่ได้เพราะมันต้องกลับรถอะไรเงี้ยอันนั้นแหละคือค่าเลี่ยงที่เทสที่ที่ถูกต้อง
อ๋อ
ที่มันไปไม่ได้เลยหมายถึงไปไม่ได้เลยค่ะแบบอะไรมีอะไรมากั้นบังเกอร์หรือว่าในกรณีที่แบบน้ำท่วมแล้วท่วมถนนแล้วเราวิ่งไปไม่ได้เราต้องอ้อมไปที่อื่นอันนั้นก็คือค่าเลี่ยงเหมือนกัน
อืม อ่าครับผม
แต่แต่อันเนี้ยมันยังเดินทางได้อยู่
แล้ว อ่าครับผมแล้วก็ขอสอบถามอีกรอบหนึงครับคือถ้าถ้าทางเนี้ยเราเราเคยส่งไปแล้วแต่ว่าเรารู้ว่ามันตันอ่ะ
แล้วคน
แล้วเราต้องเข้าไปถ่ายรูปใหม่อีกรอบหนึ่งไหมครับหรือว่าไม่ต้องฮะ
เขาไม่โกหกเรา
เพราะว่าบางบางทีมันมันมันไม่เปลี่ยนเนี่ยครับผม
เขามีการแจ้งแชทมา
อันนี้อยากให้เรา
เขาบอก
ถ่ายไว้ดีกว่าเพราะว่าตามเงื่อนไขแล้วค่ะเผื่อแบบ
ไม่จ่ายเขา
มันมีแต่ถ้าเป็นหมู่บ้านอะเป็นพวกแกรนแต่มันแล้วแต่เจ้าที่ส่วนมากบางคนเขาก็ไม่ให้แต่ก็คืออยากให้เราถ่ายดีกว่าเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย
มัน
เขาก็ต้องอิงตาม
มีคนยก
ลักษณะที่เจ้าที่ส่วนมากนะคะก็คือเขาต้องอยากให้ถ่ายทุกครั้ง
เพราะว่าจอดที่
อ๋อครับผมเพราะว่าแถวนี้มันเป็นปริมณฑลอ่ะบางบางทีเขาเพิ่งสร้างหมู่บ้านมาใหม่อะไรเงี้ยครับผม
ใช่ป้องกัน
เขาอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่เราต้องถ่ายไว้
ก็ อ๋อโอเคครับผม
เพราะว่ามันจะได้ป้องกันไว้เพราะถ้าเราไม่ได้ถ่ายเขาก็มองเออทำไมอันเนี้ยมันเป็นรูปเดิมหรือว่าเอออะไรเงี้ยค่ะยังไงอยากให้คนขับถ่ายไว้เพื่อป้องกันตัวเองแค่นั้นแหละไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ใช่เพราะว่าเวลาได้ค่าเลี่ยงที่เราแจ้งเขามา
อ๋อ อ๋อโอเค
เนาะยังไงอย่าลืมตั้ง จี พี เอส เป็นรถยนต์นะ
ครับครับผมได้ครับผมอ่าผมจะโดนอะไรไหมครับหรือว่าผมผิดกฎอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะไม่ก็คือไม่ได้ค่าเลี่ยงแค่นั้นเอง
อ๋อไม่ อ๋อโอเคครับผมได้ครับ ขอบคุณมากครับผม
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่ที่เพื่อนๆฟังไปนะครับก็คือไม่ได้นัดเลยนะครับ <laughs> คือเมื่อกี้เจ้าหน้าที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ Cs เขาโทรมาอ่าไม่ได้ค่าเลี่ยงทางนะครับผมเพราะว่าหนึ่งคือ อ่าเราเป็น คนขับอะกดเป็นมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเขาจับ พี เอส จี พี เอส สำหรับรถยนต์เท่านั้นนะครับผมก็แสดงว่าอ่าพะอ่าบางทีอะ <laughs> บางที จี พี เอส อ่ะมันมันรู้มากไงมันพามอเตอร์ไซค์อ่ะเข้าไปทางลัดแต่ว่าในแอปอ่ะเขาจะเอารถยนต์ไงครับผม ผมก็เลยไม่ได้ค่าเลี่ยงทางนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ให้คนใหม่นะครับผมอาจจะอ่ายังไงอ่ะเหมือนครบถ้วนแล้วนะแล้วก็เอาไปพิจารณาเอาเองว่าขอค่าเลี่ยงทางลักษณะยังไงเมื่อกี้เอ่อทาง Cs เขาก็อธิบายให้ฟังแล้วนะครับผมก็เอาไปปรับใช้กันนะฮะ